สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกดวงชะตาชาวราศีพฤษภในเดือนมิถุนายน 2568 กันนะคะ เราจะดูกันผ่านไพ่ยิปซี4ใบค่ะ มี Eight of Pentacles เป็นพลังงานหลัก The Lovers เป็นสถานการณ์แวดล้อม แล้วก็ The Hanged Man เป็นคำแนะนำ จบด้วย The Empress เป็นบทสรุปค่ะ เป้าหมายก็คือทำความเข้าใจภาพรวมพลังงาน แล้วก็แนวทางสำหรับเดือนนี้กันค่ะ
ครับ ซึ่งแต่ละตำแหน่งก็มีความหมายนะครับ พลังงานหลักนี่คือธีมสำคัญเลย สถานการณ์แวดล้อมก็คือสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา คำแนะนำก็บอกแนวทางปฏิบัติ ส่วนบทสรุปก็เป็นภาพรวมผลลัพธ์ หรือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ
ค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่พลังงานหลักกันเลย Eight of Pentacles ใบนี้ดูชัดมากเรื่องการทำงานหนัก การทุ่มเทฝีมือนะคะ เหมือนการเรียนรู้ลงลึก การพัฒนาทักษะ แบบตั้งใจสร้างอะไรบางอย่างให้เป็นรูปเป็นร่างเลยค่ะ
อืม ใช่ครับ เป็นไพ่ของความมุ่งมั่น ความละเอียด การลงมือทำจริงจัง แล้วที่น่าสนใจคือความทุ่มเทจาก Eight of Pentacles เนี่ย ดูเหมือนมันจะนำไปสู่สถานการณ์แวดล้อมอย่าง The Lover โดยตรงเลยนะครับ
อ๋อเหรอคะ ยังไงคะ
ต้องตัดสินใจครั้งสำคัญ อาจจะเรื่องความสัมพันธ์ หุ้นส่วน หรือทางเลือกในชีวิต คือมันบีบให้ต้องเลือก ต้องประเมินทางแยกแล้วนะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือทุ่มเททำอะไรสักอย่าง แล้วมันนำไปสู่ทางแยกสำคัญนี้เอง แต่ทีนี้คำแนะนำที่ได้กลับเป็น The Hanged Man ซึ่งมันดูเหมือนจะขัดขัดกันนิดหน่อยนะคะ ไพ่ใบนี้บอกให้หยุด ให้มองมุมกลับ หรือยอมเสียสละบางอย่าง แล้วเราจะเอาความทุ่มเทแบบ Eight of Pentacles มาเจอกับการหยุดนิ่งแบบ The Hanged Man ได้ยังไงล่ะคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ คือมันไม่ใช่การให้หยุดทำงานหนักไปเลยนะ แต่มันคือการหยุดคิด ในมุมเดิมๆ หยุดยึดติด ก่อนที่จะไปตัดสินใจเรื่องใหญ่จาก The Lovers ที่รออยู่ ลองถอยออกมานิดนึง มองสถานการณ์จากมุมอื่น เหมือนยอมแขวนแผนเดิมไว้ชั่วคราว เพื่อให้เห็นภาพรวมหรือทางออกที่อาจจะซ่อนอยู่ ซึ่งจำเป็นมากครับเวลาเจอทางเลือกสำคัญสำคัญ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ไม่ใช่หยุดทำ แต่หยุดยึดติดเพื่อปรับมุมมองก่อนตัดสินใจนี่เอง เป็นการมองมุมกลับเพื่อให้เห็นทางออกใหม่ๆ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เป็นการเสียสละมุมมองเก่าเพื่อให้ได้มุมมองที่กว้างขึ้น
แล้วพอเราผ่านช่วงทุ่มเท Eight of Pentacles ผ่านการตัดสินใจ The Lovers แล้วก็ปรับมุมมอง Hanged Man แล้ว บทสรุปก็คือ The Empress ไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์ การเติบโตผลิดอกออกผล ความสุขสบาย เหมือนการเป็นเก็บเกี่ยวสิ่งที่ลงทุนลงแรงไปเลยนะคะ ดูดีจัง
ใช่ครับ เป็นภาพของความพึงพอใจ ความสมบูรณ์ การดูแลเอาใจใส่ให้สิ่งต่างๆ มันงอกเงยเติบโตขึ้นมา ทีนี้ถ้าเราลองมองภาพรวมพลังงานทั้ง 4 ใบนี้แหละครับ คือความทุ่มเท Eight Pentacles นำไปสู่ทางเลือก Lovers ซึ่งต้องการมุมมองใหม่ Hangman เพื่อจะไปสู่ความสมบูรณ์ Empress เนี่ย มันจะส่งผลต่อชีวิตด้านต่างๆ ของชาวพฤษภยังไงบ้าง
น่าสนใจค่ะ ลองดูภาพรวมหน่อยค่ะ
ได้ครับ อย่างเรื่องการงานก็คือการทุ่มเทพัฒนาตัวเอง หรือโปรเจกต์นี่เห็นผลชัดเจนแน่ๆ แต่อาจจะเจอทางแยกสำคัญที่ต้องเลือก หรือต้องร่วมงานกับใครที่ต้องปรับตัวเข้าหากัน ถ้าหากรู้สึกติดขัดขึ้นมา The Hangman ก็แนะนำให้ลองหยุดทบทวน หามุมมองใหม่ๆ จะช่วยให้ผ่านไปได้ แล้วก็จะก้าวหน้าครับ
แล้วการเงินล่ะคะ มาจากทำงานหนักเหมือนกันไหม
หลักๆ ก็มาจากน้ำพักน้ำแรงตาม Eight of Pentacles เลยครับ แต่อาจจะมีข้อเสนอเข้ามาเกี่ยวกับการลงทุนร่วม หรือการตัดสินใจทางการเงินที่สำคัญจาก The Lovers ซึ่ง The Hangman ก็เตือนว่าให้พิจารณาดีๆ นะ อาจจะต้องยอมเสียบางอย่างระยะสั้น เพื่อผลดีระยะยาว แต่ภาพรวม The Empress ก็ยังชี้ถึงความมั่นคง อุดมสมบูรณ์อยู่ครับ ไม่น่าห่วงมาก
งั้นไปที่เรื่องความรักบ้างค่ะ เป็นยังไงคะเดือนนี้
สำหรับความรักนะครับ คนโสด การตั้งใจพัฒนาตัวเอง Eight of Pentacles เนี่ย จะดึงดูดคนดีๆเข้ามา แต่ The Lovers กับ The Hanged Man ก็เหมือนจะบอกว่าอย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจ อาจจะต้องใช้เวลาพิจารณาทางเลือก หรือปรับมุมมองตัวเองเกี่ยวกับความสัมพันธ์ก่อน แล้ว The Empress ก็บอกว่าผลลัพธ์น่าจะดีนะ
อืม ค่อยๆดูไปก่อนสินะคะ
ใช่ครับ ส่วนคนมีคู่ก็อาจจะมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจร่วมกันครั้งสำคัญ เช่นเรื่องเงิน เรื่องบ้าน เรื่องครอบครัว หรือถ้ามีความขัดแย้งกันอยู่ การถอยออกมามองมุมต่าง Hanged Man แล้วก็กลับมาดูแลเอาใจใส่กัน Empress จะช่วยให้ความสัมพันธ์ราบรื่น มีความสุขมากขึ้นครับ
ฟังดูเป็นเดือนที่ต้องใช้ทั้งพลังกายพลังใจแล้วก็ปัญญาจริง ๆ นะคะเนี่ย แล้วมีอะไรที่ควรระวังเป็นพิเศษไหมคะสำหรับชาวพฤษภในเดือนนี้
ครับ ประเด็นหลักๆ ที่ควรระวังก็คือความดื้อรั้น หรือการยึดติดกับวิธีการเดิมๆ มากเกินไป อันนี้จะไปต้านพลังงาน Hanged Man หรือความลังเล ไม่กล้าตัดสินใจเมื่อถึงเวลาสำคัญ อันนี้ก็ขัดกับ The Lovers หรือบางทีก็พยายามควบคุมสถานการณ์ หรือผลลัพธ์มากเกินไป จนมองไม่เห็นทางออกอื่น อันนี้ก็จะไปขัดขวางพลังบวกของ The Empress ได้ครับ
ก็คือต้องยืดหยุ่น ปรับมุมมองและกล้าตัดสินใจเมื่อถึงเวลานะคะ แล้วพอจะมีอัญมณีหรือของเสริมดวงแนะนำสำหรับช่วงนี้ไหมคะ
อ๋อ ได้ครับ ถ้าดูจากธีมหลักๆ เรื่องการทำงาน การตัดสินใจและความอุดมสมบูรณ์เนี่ย อัญมณีที่น่าจะสอดคล้องก็มี อย่างเช่น มรกตนะครับ ช่วยเสริมเรื่องความอุดมสมบูรณ์ และก็การตัดสินใจที่ชัดเจน หรือ Agate ก็ช่วยเรื่องความมั่นคงทางอารมณ์ ความสมดุลไม่ให้หวั่นไหวง่าย แล้วก็อีกอัน Rhodochrosite อันนี้จะช่วยเรื่องความรัก การเปิดใจ และก็การตัดสินใจในเรื่องความสัมพันธ์โดยเฉพาะเลยครับ
ขอบคุณค่ะ สรุปแล้วเดือนมิถุนายนนี้สำหรับชาวราศีพฤษภก็เป็นช่วงเวลาของการลงแรงสร้างสรรค์นะคะ ซึ่งมันจะนำไปสู่จุดที่ต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญ ที่อาจจะต้องใช้การหยุดพักเพื่อเปลี่ยนมุมมองสักหน่อย ก่อนที่จะก้าวต่อไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ความพึงพอใจในท้ายที่สุด
ใช่เลยครับ เป็นภาพรวมแบบนั้นเลย และคำถามสำคัญที่เราอาจจะลองกลับไปคิดต่อก็คือ เราจะใช้ความมุ่งมั่นตั้งใจ และก็ศักยภาพความอุดมสมบูรณ์ที่มีอยู่ในตัวเองเนี่ย เพื่อสร้างสรรค์ทางเลือกที่ดีที่สุดให้กับชีวิตในสถานการณ์ตรงหน้าได้อย่างไร การตระหนักรู้ในสิ่งที่เรามี และก็นำมาใช้อย่างชาญฉลาดน่าจะเป็นกุญแจสำคัญของเดือนนี้ครับ
ค่ะ เป็นการเดินทางของพลังงานที่น่าสนใจมาก ๆ ที่ต้องผสานทั้งการลงมือทำ การใช้ใจและสมองเลือกทางเดิน แล้วก็การเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง เพื่อมุมมองใหม่ ๆ หวังว่าการเจาะลึกครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ในการนำทางนะคะ